ร่วมเป็นสักขีพยานรักอีกหนึ่งคู่นักแสดงหนุ่มมีนพีรวิชญ์ที่ควงแขนแฟนสาวดรีมอภิชญาร่วมงานฉลองแต่งงานคู่สามีภรรยาป้ายแดงเจมส์จิรายุโฟมเบญจมาสจัดขึ้นที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นห้อมล้อมด้วยเพื่อนสนิทร่วมวงการบันเทิงมีนเปิดใจกับในเอนเตอร์เทิร์นว่าทั้งคู่ผ่านเรื่องราวด้วยกันมาเยอะมากพอได้เห็นงานแต่งของทั้งคู่ที่ธรรมดาแสนพิเศษได้เห็นสองคนที่รักกับมากขนาดนี้ก็ทำให้มีความสุขตามไปด้วยในงานนี้เจมส์จิโฟมยังทำตัวสบายๆเป็นตัวเองกว่าที่เคยทำให้ภายในงาน ก็มีความสุขกันพร้อมชื่นชมโฟมว่าเป็นคนที่แคร์คนเก่งจัดแจงจัดการเก่งรู้ว่าคนรอบตัวต้องการอะไร ไม่แปลกใจที่เจมส์จิเลือกคนนี้ก่อนจะเล่าว่าตนกับดรีมไปร่วมงานแต่งก็เยอะสังเกตได้ว่าพักหลังมานี้ดรีมมักจะบอกว่าองค์ประกอบในงานแต่งงานนี้สวยอันนี้สวยไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณบอกอะไรไว้หรือเปล่าแต่คงไม่ต้องพกปากกาดะรายละเอียดมองว่าหากมีงานแต่งของตัวเองก็จะสร้างสรรค์ออกมาแบบใหม่ที่ยอดเยี่ยมมีนมองถึงความสำเร็จเรื่องความรักคือการมีความสุขเป็นวันๆไปมันตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าในอนาคตจะมีความสุขกันแน่ๆไม่มองว่าการแต่งงานคือความสำเร็จในความรักมองเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่อาจจะยังไม่แต่งงานในเร็วๆนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะขอตั้งใจทำงานเก็บเงินก่อนแต่ขอยืนยันว่าณเวลานี้จะแต่งกับคนนี้แน่นอนส่วนการทำคะแนนกับครัวอีกฝ่ายตนมองว่าทุกวันนี้ก็ทำพูดคุยและห่วงใยอย่างเป็นธรรมชาติไม่ได้ทำให้ดูตั้งใจมากเกินไปในเอนเตอร์เทิร์น